ฟุตบอล ChangUChampionCup สองพันยี่สิบสี่ มาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว ซึ่งรอบนี้ถือว่าจะเป็นนัดที่เข้มข้นและกดดันอย่างแน่นอนสำหรับทุกทีมที่ผ่านเข้ารอบมา การแข่งขัน สี่ คู่ในรอบนี้น่าสนใจอย่างไรบ้าง มาติดตามกันในคลิปนี้ครับ เริ่มที่คู่เวลา สิบสี่ นาฬิกาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแชมป์กลุ่ม C พบกับมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพรองแชมป์ของกลุ่ม B ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทั้งสองทีมถือว่าเป็นคู่ปรับกันมาโดยตลอดทั้งในเวทีฟุตบอลอาชีพและการแข่งขันในระดับอุดมศึกษา สิบเอ็ด ตัวจริงเกมนี้ฝั่งจุฬาจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามโดยใช้ทางสุรดิตนามต้นทองลงเฝ้าเสาโดยใช้คู่กองหลังเป็นชัตรินพาทีทินกับพรพัฒน์สิงหพันธ์ขณะที่แดนกลางมีพรหมินทร์ปิ่นแก้วทำเกมร่วมกับปราดปรีชาเพชรทองปีกัปตันทีมประสานงานกับภูบดีอ้อนชัยภูมิในแดนหน้า ด้านฝั่งของมอนอตกรุงเทพรองแชมป์หนที่แล้วโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วงกุนซือของทีมปราบทัพใหญ่ใช้ผู้เล่นตัวจริงลงสนามครบครันทั้งสนั่นอ่ำเกิดนภวิทย์ต่อมยิ้มธิติวัฒน์พรานแม่นธนวัฒน์พิมโยธาและชินวัฒน์ประสุขลงสนาม เกมเริ่มมาทั้งสองทีมพยายามเปิดเกมเร็วใส่กันและเป็นทางมอนอตกรุงเทพที่ได้โอกาสหลายจังหวะในการขึ้นนำแต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เน้นการครองบอลเป็นส่วนใหญ่จนมาถึงนาทีที่ สี่สิบ ธิติวัฒน์พรานแม่นโหม่งบอลลงพื้นก่อนเล่นชิ่งกับอภิเดชภูมิมะนาวและเป็นธิติวัฒน์โยกหลอกกองหลังก่อนได้จิ้มบอลด้วยเท้าซ้ายหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปมอนอตกรุงเทพนำจุฬาในช่วงท้ายครึ่งแรก หนึ่งต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ครึ่งหลังฝั่งจุฬาพยายามใช้จังหวะการเล่นของตัวเองเพื่อตามหาประตูตีเสมอให้ได้ขณะที่มอนอตกรุงเทพเองก็เร่งเปิดเกมรุกเพื่อทำประตูทิ้งห่างออกไปจนมีอีกหลายจังหวะที่ผู้เล่นทั้งสองทีมกระทบกระทั่งกันจากจังหวะเข้าบอลหนักๆกระทั่งนาทีที่ หกสิบสี่ จากฟรีคิกของจุฬาโดยปราดปรีชาเล่นเร็วให้กับวัชรพงศ์วันทองได้บอลก่อนกดด้วยซ้ายนอกกรอบบอลกระดอนพื้นตุ้งตะข่ายจุฬาตีเสมอมอนอตกรุงเทพเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นทั้งสองทีมพยายามหาประตูเพื่อขึ้นนำกันอย่างสนุกมอนอตกรุงเทพมีโอกาสหลายจังหวะในการเข้าทำประตูแต่แนวรับของจุฬายังต้านทานความแข็งแกร่งเอาไว้ได้ทำให้จบ เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ หนึ่งต่อหนึ่ง ต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะ ซึ่งผลเป็นทางมอนอตกรุงเทพที่แม่นกว่าเอาชนะจุดโทษจุฬาลงกรณ์ไป ห้า ประตูต่อสาม โดยคนที่ยิงไม่เข้าของฝั่งจุฬาเป็นทางปราดปรีชาเพชรทองที่ยิงจุดโทษชนคานออกไปอย่างน่าเสียดายขณะที่ฝั่งของมอนอตกรุงเทพ ห้า คนแรกยิงเข้าหมดทำให้มอนอตกรุงเทพรองแชมป์เก่าผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จอีกครั้ง ขณะที่คู่ สิบหก นาฬิกาครับในสนามเดียวกันเป็นบิ๊กแมตช์ดาร์บี้รังสิตคลองหลวงระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพทีมอันดับสามของกลุ่ม สี่ พบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แชมป์ของกลุ่ม เอ เกมนี้น่าสนใจเพราะต่างเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มด้วยกันทั้งคู่และมีดีกรีเป็นเต็งแชมป์ด้วยกันมาฝั่งของม.กรุงเทพโค้ชต่อยประภานาคพงษ์จัดตัวหลักลงสนามทั้งณัฐพงษ์เจษดางนายทวารฝีมือดีโดยมีพิชยะทองจินดายืนหลังคู่กับเตชิตเจริญยศโดยมีภูธานกิ่งพานกัปตันทีมเป็นความหวังในแดนหน้า ขณะที่ธรรมศาสตร์ของประทีปเสนาลาจัดชุดเต็มนำทัพมาโดยสันติภาพแย้มแสนแนวรับกัปตันทีมยืนคู่กับอัสดาวุฒิช้างทองแดนกลางมีทีกวินจันศรีกับกฤษณพลบุญชารีคอยประสานงานขณะที่แนวรุกเป็นกันตพลคีรีแรงคู่กับภัคพลไหมหมาดกองกลางตัวรุก เริ่มเกมมาเพียงหกนาทีธรรมศาสตร์เกือบขึ้นนำจากจังหวะตัดบอลแดนกลางแล้วเป็นภัคพลไหมหมาดฉกบอลหลุดเดี่ยวก่อนยิงด้วยขวาแต่ณัฐพงษ์เจษดางยังเซฟไว้ได้เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ ยี่สิบหก เป็นฝั่งม.กรุงเทพได้เฮจากจังหวะของกิติชัยตุนหนูแฝบได้บอลก่อนลากบอลหนีแนวรับธรรมศาสตร์และเปิดบอลเข้ามาในกรอบให้กับเสกสรรรานอกยิงไปติดเซฟจังหวะแรกและเป็นภูธานกิ่งผ่านได้บอลก่อนแตะหนึ่งจังหวะซัดเข้าไปม.กรุงเทพนำธรรมศาสตร์หนึ่งต่อศูนย์และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังมารูปเกมทั้งสองทีมมีโอกาสเปิดแลกกันสนุกโดยเฉพาะฝั่งธรรมศาสตร์ที่โดนลูบคมทว่านาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นฝั่งม.กรุงเทพมาทิ้งห่างเป็นสองต่อศูนย์จากจังหวะบอลยาวมาถึงเสกสรรรานอกได้เบียดกับภูมิชนกแก้มกล้าก่อนปาดมาให้นพรุตกิ่งทองวิ่งมาได้ tap in เข้าประตูไปนาทีที่ หกสิบหก ธรรมศาสตร์ตีไข่แตกไล่มาเป็นสองต่อหนึ่งจากจังหวะฟรีคิกก่อนที่กองหลังของม.กรุงเทพมงสกัดแต่บอลไปเข้าทางพงษ์นฤทธิ์อินกมลกดด้วยขวาเต็มข้อนอกกรอบเขตโทษเข้าไปจากนั้นฝั่งของธรรมศาสตร์พยายามทำเกมหวังเอาประตูตีเสมอแต่ไม่เฉียบคมพอจนมาถึงนาทีที่ แปดสิบ จากจังหวะวางบอลออกทางซ้ายจากแดนกลางของชุนตะฮาเซกาวะมาถึงผู้ทานกิ่งผ่านได้หลุดเดี่ยวมาในกรอบเขตโทษก่อนจะยิงบอลเข้าประตูไปม.กรุงเทพทิ้งห่างธรรมศาสตร์เป็นสามต่อหนึ่งช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ กรุงเทพมาได้ประตูต่อฝาโลงเมื่อประภาวิทย์ต่ออ่อนแทงบอลทะลุช่องมาให้กับผู้ท่านกิ่งพันคนเดิมหลุดเดี่ยวดวลกับผู้รักษาประตูก่อนแตะหลบแล้วยิงด้วยซ้ายโล่งๆเข้าไปเป็นแฮตทริกเดียวในรอบนี้พร้อมส่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพเอาชนะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยสกอร์สุดเซอร์ไพรส์ สี่ต่อหนึ่ง มาที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเริ่มที่คู่บ่ายสองโมงสิงโตน้ำเงินทองมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตแชมป์กลุ่ม บี เจอกับทางด้านม้ามืดของรายการนี้อย่างมหาวิทยาลัยธนบุรีอันดับสามจากกลุ่ม เอ เกมนี้ฝั่งของอาแบกใช้แข้งดีกรีไทยลีกลงสนามเต็มสูบไม่ว่าจะเป็นเมธีสารคำ ชานรงค์พรหมศรีแก้ว กสิดิตกาลสินธุ์ ปฏิพลโทแสง และธนวัฒน์แป้นทอง ด้านฝั่งของมธนบุรีของปรมินทร์ชัยเฉลิมใช้ชุดหลักลงสนามครบครันโดยขาดเพียงสุรัตน์สุริยฉายตัวรุกคนสำคัญแต่แข้งรายอื่นๆอย่างศิรกรพิมพ์เบ้าธรรม ยศินทรสังทองและสิทธิโชคปึงสิริเจริญยังพร้อมลงสนามครึ่งแรกเป็นทางด้านของมรัตนบัณฑิตเปิดเกมรุกใส่มธนบุรีตามคาดแต่แนวรุกพวกเขาในเกมนี้ยังขาดขาดเกินๆในหลายจังหวะทำให้มธนบุรียังไม่เสียประตูเร็วจนนาทีที่ ยี่สิบสอง กลับเป็นฝั่งของมธนบุรีทำเซอร์ไพรส์ขึ้นนำจากความผิดพลาดของแนวรับอาแบกและเป็นพินิจผู้ทองฉกบอลก่อนหลุดเดี่ยวเข้ามายิงด้วยซ้ายเข้าไป มอธนบุรีนำอาแบกหนึ่งต่อศูนย์ แต่ช่วงท้ายเกมอาแบกมาแก้ตัวตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะบอลยาวของเมธีสารคำถึงทางชานรงค์พรหมศรีแก้ววิ่งสอดตามมาเก็บบอลทางกราบซ้ายก่อนเปิดให้กับศิรภพวันดีเทคตัวโม่งบอลเต็มๆเข้าไปจบครึ่งแรกอาแบกเสมอมอธนบุรีหนึ่งต่อหนึ่งครึ่งหลังมาเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นกระทั่งนาทีที่หกสิบแปดมอธนบุรีขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองต่อหนึ่งจากลูกเตะมุมและเป็นกิติพงษ์แสนพงษ์โม่งบอลเข้าประตูไปจากนั้นนาทีที่เจ็ดสิบห้ามอธนบุรีมีโอกาสจะทิ้งห่างเป็นสามต่อหนึ่งจากจังหวะที่ทีมได้จุดโทษแต่ทางพงศธรอ่อนสกุลยิงไปติดเซฟของธนภัทรแป้นทองพลาดโอกาสทิ้งห่างไปอย่างน่าเสียดายกระทั่งนาทีที่แปดสิบสองเป็นทางอาแบกได้เฮบ้างเมื่อตามตีเสมอเป็นสองต่อสองจากจังหวะเตะมุมและเป็นชนรงค์พรหมศรีแก้วเก็บบอลได้และยิงด้วยซ้ายนอกกรอบเข้าไปอย่างสวยงามเกมทำท่าว่าจะจบที่การดวลจุดโทษแต่แล้วนาทีที่เก้าสิบบวกสี่เป็นฝั่งของอาแบกมาได้ประตูชัยจากจังหวะที่ชนรงค์พรหมศรีแก้วจ่ายบอลทะลุช่องมาให้กับเมธีสารคำในกรอบเขตโทษก่อนจะได้ยิงด้วยเท้าขวาบอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปจบเกมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเฉือนเอาชนะมหาวิทยาลัยธนบุรีในนาทีสุดท้าย สามต่อสอง ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปอีกหนึ่งทีมและคู่เวลา สิบหกนาฬิกาในสนามเดียวกันครับแชมป์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตรองแชมป์กลุ่ม เอ สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำโดยเฉลิมพัฒน์พลอยแหวนรัตนานายประตูกัปตันทีมแนวรับมีตรีเพชรแอนิหนดนทชัยดีพุ่มลงช่วยทีม ขณะที่แดนกลางมีวงศกรแสนลือชาและองศาสิงห์ทองโดยใช้สามตัวหน้าเป็นเจษฎากรน้อยศรีศิรดนัยโพสีและธีรพัฒน์เลาหบุตรด้านมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนำโดยสนธยาโทธรรมกองกลางตัวเก่งกัปตันทีมพร้อมด้วยชนนท์อุ่นใจดีผู้รักษาประตูหริยะโทแก้วอภิวัชชูไพรและกิติคุณกุลวงศ์ลงสนามเริ่มครึ่งแรกเป็นฝั่งของมกรุงเทพธนบุรีโหมเกมรุกใส่เข้าอย่างหนักใช้จังหวะต่อบอลเร็วบวกกับเล่นลูกกลางอากาศจากจังหวะเตะมุมกระหน่ำโจมตีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตต่อเนื่องจนนาทีที่ ยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีออกนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์จากการจ่ายบอลทะลุช่องของดนทชัยดีพุ่มมาให้กับธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์หลุดเดี่ยวยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เริ่มครึ่งหลังมเกษมบัณฑิตพยายามกดดันแนวรับของมกรุงเทพธนบุรีจากบอลโยนยาวหวังที่จะตีเสมอแต่พวกเขาก็หวิดจะเสียประตูเพิ่มเหมือนกันในนาทีที่ ห้าสิบสี่ จากจังหวะของเจษฎากรน้อยศรีที่หลอกแนวรับก่อนจะปั่นโค้งๆแต่ชานนท์อุ่นใจดีในทวารมเกษมบัณฑิตยังปัดไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม เกมกลายมาเป็นของทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกดดันชนิดไม่ให้มเกษมบัณฑิตได้หายใจเมื่อนาทีที่ หกสิบสอง จากจังหวะกดเต็มข้อของศิรดนัยแต่บอลไปชนเสาอย่างจัง เกมช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายดูจะเป็นทางมกรุงเทพธนบุรีที่เหนือกว่าแต่แล้วนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ จากบอลยาวบริเวณกลางสนามมาให้ถึงพินโยสมใจเพ่งยิงจังหวะแรกโดนสกัดบอลเข้าทางสนธยายิงดาบสองอย่างติดบล็อกก่อนจะเป็นจิรวัตรมูลลีปุ้มหวดเต็มข้อตุงตะข่ายพามเกษมบัณฑิตยิงตีเสมอมกรุงเทพธนบุรีแบบสุดมันหนึ่งต่อหนึ่งจากนั้นเกมเป็นมกรุงเทพธนบุรีโหมกระหน่ำหาจังหวะเข้าทำต่อเนื่องแต่ทำอะไรไม่ได้จบ เก้าสิบ นาทีมกรุงเทพธนบุรีเสมอกับมเกษมบัณฑิตหนึ่งต่อหนึ่งต้องชี้ขาดผู้ชนะที่การดวลจุดโทษ ซึ่งการดวลจุดโทษต่างฝ่ายต่างพลาดด้วยกันทั้งคู่ แต่สุดท้ายเป็นทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแม่นกว่า เอาชนะจุดโทษมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีไปได้ ห้าต่อสี่ โค่นแชมป์เก่าชนิดเหลือเชื่อ โดยเกมในรอบรองชนะเลิศประกบคู่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะแข่งในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยคู่แรกเวลา สิบสี่ นาฬิกา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจะเจอกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเจอกับทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เวลา สิบหก นาฬิกา โดยทั้งสองคู่จะแข่งขันที่สนามอินทรีจันทรสถิต ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ใครจะเป็นสองทีมที่จะชิงดำลุ้นตั๋วสู่เลสเตอร์ต้องติดตาม ฟุตบอล ChangUChampionCupปี สอง ยังสนุกเข้มข้นและเร่งความมันมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหาสุดยอดทีมที่เป็นหนึ่งของลูกหนังปัญญาชน และได้กระทบไหล่ประสบการณ์ระดับโลกที่เลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งต้องมาติดตามกันหลังจากนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง คอบอล คอช้าง คอเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ